Around the world.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Eco Sport สุดยอดชุดกีฬา คิดถึงชุดกีฬา คิดถึง Eco Sport ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ Option 2 ศูนย์รวมอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ หาซื้อได้ตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป และวันนี้ครับกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์กับเฮียซงเล่งหงยังมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ นั่นก็คือวัดโพแมนครับ ตั้งอยู่ที่ซอยสาธุประดิษฐ์ 19 ครับ สถานที่แห่งนี้เป็นวัดจีนที่มีสถาปัตยกรรม สวยงามแบบที่เรียกว่า ถ้าหากว่าท่านไปชมแล้วนะครับ ท่านจะต้องบอกต่อให้คนกรุงเทพเนี่ยมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือวัดโพแมนครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.
ครับท่านผู้ชมครับแค่เดินเข้ามาในวัดโพแมนแห่งนี้นะครับ เพียงอุโบสถหลังแรกเองนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าเดินทางมานะครับ จะสามารถสัมผัสเห็นถึงสถาปัตยกรรม สไตล์จีนกับทิเบตรวมกันนะครับ จะมองได้จากตามแนวฝาผนังด้านบนต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นแนวเรียกว่าแตกต่างจากกับวัดที่ทั่วไปที่เราไปเที่ยวมา
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the
ครับชมความสวยงามของวัดโพแมนแห่งนี้นะครับ สวยงามจริง ๆ เลยล่ะครับ และสำหรับแฟน ๆ ที่เรียกว่าชอบมากราบสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะครับเฮียซงเล่งหงขอแนะนำเลยว่าที่นี่ครับมีเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วย เผื่อว่าใครจะเดินทางมากราบสักการะเจ้าแม่กวนอิมก็เชิญมาที่วัดโพแมนแห่งนี้ได้เลยครับ
ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.
นอกจากความสวยงามของสถานที่โดยรอบของวัดโพแมนแห่งนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือพระอุโบสถ3ชั้น ซึ่งยอดเป็นฉัตรเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุภายในประดิษฐานพระพุทธวัชระโพธิคุณ ปิดทองเหลืองอร่าม พร้อมด้วยหมู่พระพุทธรูป 1,000 องค์ครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่บนเพดานทั้ง3ชั้นของพระอุโบสถ เสาภายในพระอุโบสถเป็นลวดลายมังกร สลักปิดทอง โดยมีรายละเอียดที่สวยงามมากเลยครับ นอกจากนั้นฝาผนังสองข้างก็เป็นจิตรกรรมกระเบื้องโมเสสซึ่งเป็นการนำเอากระเบื้องชิ้นเล็กๆ ค่อยมาประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ จนเป็นรูปที่ต้องการ และทางวัดโพแมนได้ประกอบกระเบื้องโมเสสนี้ เป็นรูปพระอรหันต์500 องค์ ซึ่งแสดงถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ในกรุงสาวัตถีประเทศอินเดียสมัยพุทธกาลครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เฮียซงรู้สึกโชคดีมากครับ ที่ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมรายการกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์มาสัมผัสกับอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงาม สงบร่มรื่น ที่เราสามารถหาได้ในกรุงเทพมหานครของเราแห่งนี้เลยล่ะครับ
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.